สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มาดามแป้งยิ้มทีมชาติไทย ได้แต้มอินโดมั่นใจฟุตบอลอาเซียนคัพสดใส ผู้จัดการทีมชาติไทยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำยอมรับดีใจที่ทีมชาติไทยพลิกสถานการณ์จากที่เหมือนจะแพ้ให้กับอินโดนีเซียในฟุตบอลรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จบสวยด้วยการเสมอกับเจ้าถิ่นเก็บหนึ่งคะแนนกลับไทย ประเมินสถานการณ์เชื่อช้างศึกเข้ารอบแน่นอน นวลพรรณล่ำซำผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยเปิดเผยว่าการเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซีย ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลอาเซียนคัพ รอบแบ่งกลุ่มการแข่งขันของทีมในกลุ่ม เอ นัดที่ สาม อินโดนีเซียพบไทย แข่งวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยผลการแข่งขันอินโดนีเซียเสมอทีมชาติไทย หนึ่งต่อหนึ่ง โดย หนึ่ง คะแนนจากเกมนี้สำหรับทีมชาติไทยไม่ได้เสียหายตรงกันข้ามกลับน่าพอใจ เพราะจากสถานการณ์ในเกมนี้ทีมชาติไทยถูกนำไปก่อน กระทั่งเหลือผู้เล่นในทีมเพียง สิบ คน แต่ทีมก็สามารถกลับมาได้และผลเสมอในเกม หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง คะแนนที่ได้มาไม่ถือว่าเสียหาย ตลอดเกมนี้ยอมรับว่ากดดันโดยเฉพาะจังหวะที่ทีมชาติไทยถูกขึ้นนำก่อนจากจุดโทษและเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนหลังจากผู้เล่นในทีมถูกใบแดงให้ออกจากสนามแต่ก็ต้องชื่นชมทุกคนที่สามารถกลับมาได้ทุ่มเทจนได้ผลการแข่งขันที่เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงสปิริตที่ไม่ยอมแพ้จนได้หนึ่งคะแนนกลับออกมาและคะแนนที่ได้มาถือว่าไทยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีต่อการเข้ารอบ ต้องขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและน้องๆนักกีฬาทุกคนที่สู้ด้วยหัวใจกันจริงๆ ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่มีโอกาสเข้ามาเชียร์และชมอยู่ที่ทางบ้าน ซึ่งหวังว่าในเกมวันจันทร์ที่ สอง มกราคมนี้ ทุกคนจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เรานวลพรรณระบุอันดับในตารางทีมชาติไทยนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ แข่ง สาม นัดมี เจ็ด คะแนนเท่ากับอินโดนีเซีย แต่ประตูได้เสียกว่าโปรแกรมนัดถัดไป ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับกัมพูชาในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายวันจันทร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ